เมื่อประพฤติถูกทางกิริยาที่ไปนิพพานเบาสบายเหมือนไม้ลอยตามน้ำภิกขุทั้งหลาย พวกเธอได้เห็นท่อนไม้ใหญ่โน้นซึ่งลอยมาโดยกระแสแม่น้ำคงคาหรือไม่ ภิกขุทั้งหลายกราบทูลว่าได้เห็นแล้วพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายถ้าท่อนไม้นั้นจะไม่เข้าไปติดเสียที่ฝั่งในหรือฝั่งนอก ไม่จมเสียในกลางน้ำไม่ขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบก ไม่ถูกมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกเกลียวน้ำวนวนไว้ ไม่ผุเสียเองในภายในไซ ท่อนไม้ที่กล่าวถึงนี้จักลอยไหลพุ่งออกไปสู่ทะเล เพราะเหตุว่าลำแม่น้ำคงคาโน้มน้อมลุ่มลาดเอียงเทไปสู่ทะเล อุปมานี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้พวกเธอทั้งหลาย ถ้าพวกเธอไม่เข้าไปติดเสียที่ฝั่งใน ไม่เข้าไปติดเสียที่ฝั่งนอก ไม่จมเสียในท่ามกลาง ไม่ติดแห้งอยู่บนบก ไม่ถูกมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกเกลียวน้ำวนวนไว้ ไม่เน่าเสียเองในภายในไซ พวกเธอก็จะเลื่อนไหลไปสู่นิพพานเพราะเหตุว่าสัมมาทิฏฐิมีธรรมดาที่โน้มน้อมลุ่มลาดเอียงเทไปสู่นิพพาน ภิกขุทั้งหลายคำว่าฝั่งในเป็นชื่อของอายตนะภายใน6อย่าง คำว่าฝั่งนอกเป็นชื่อของอายตนะภายนอก6อย่าง คำว่าจมเสียในท่ามกลางเป็นชื่อของนันทิราคะ คำว่าขึ้นไปติดแห้งอยู่บนบกเป็นชื่อของอัสมิมานะ คำว่าถูกมนุษย์จับไว้ได้แก่ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ระคนด้วยคฤหัสถ์เพลิดเพลินด้วยกันโศกเศร้าด้วยกัน มีสุขเมื่อคฤหัสถ์เหล่านั้นมีสุข เป็นทุกข์เมื่อคฤหัสถ์เหล่านั้นเป็นทุกข์ ประกอบการงานในกิจการที่บังเกิดขึ้นแก่คฤหัสถ์เหล่านั้นด้วยตน ภิกขุนี้เราเรียกว่าผู้ถูกมนุษย์จับไว้ คำว่าถูกอมนุษย์จับไว้ ได้แก่ภิกขุบางรูปในกรณีนี้ประพฤติพรหมจรรย์โดยตั้งความปรารถนาเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่ง ว่าด้วยศีลนี้หรือด้วยวัดนี้หรือว่าด้วยตบะนี้ เราจักได้เป็นเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ หรือเป็นเทวดาผู้มีศักย์น้อยอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ ภิกขุนี้เราเรียกว่าผู้ถูกอมนุษย์จับไว้ คำว่าถูกเกลียวน้ำวนวนไว้เป็นชื่อของกามคุณห้า ภิกขุเป็นผู้เน่าเสียเองในภายในคืออย่างไรเล่า คือภิกขุบางรูปในกรณีนี้เป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่ลามกไม่สะอาด มีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงตนเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าเป็นคนประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าในเปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมมเหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย ภิกขุนี้เราเรียกว่าผู้เน่าเสียเองในภายในแล